เจริญพรญาติโยม เช้าวันนี้ มีธรรมะมาคุยให้ฟัง เรียกว่าตื่นขึ้นมา หลังจากทำภารกิจอะไรพอสมควรแล้วก็เลย นึกถึงว่าอยากจะ มาคุย ธรรมะ ให้ฟังนั่นเอง ว่าธรรมะที่เราศึกษาทั้งหมดไม่ใช่เรื่องอื่นไกลแล้วครับ เป็นเรื่อง ภายในกายของเรานี่เอง ภายในใจของเรานี่เอง เป็นเรื่อง ของตัวเรานั่นเอง ธรรมะไม่ได้อื่นไกลแล้วครับเป็นเรื่องของ เรานี่แหละ แต่ว่าการศึกษาธรรมะเนี่ยต้องไปสู่ จุดมุ่งหมาย ให้ถูกว่าต้องมีอะไรเป็นจุดมุ่งหมายบ้าง อย่างกับพุทธศาสนาเนี่ยมีจุดมุ่งหมายของความหลุดพ้น จากกิเลสอาสวะ แล้วก็มีจุดมุ่งหมายแห่ง การที่ปฏิบัติ ไปเพื่อความพ้นทุกข์ มันต้องมีจุดมุ่งหมายให้ชัดครับ บางทีเราไปตั้งจุดมุ่งหมายผิด ในการปฏิบัติในการศึกษา ธรรมะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของ การผิดทางก็ได้ บางทีเราก็ไปมุ่งหวังเรื่อง ฤทธิ์เรื่องเดชอภินิหาร เรื่องของ ความดี นั่นมันเป็นเรื่องของระดับ ล่างลงไปไม่ใช่จุด มุ่งหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนา จุดมุ่งหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนาก็คือ เรื่องของทุกข์ กับเรื่องของการพ้นทุกข์ ฉะนั้นเราควรจะ มุ่งสู่จุดมุ่งหมายให้ถูกสร้าง ดูไปให้ถึงที่สุด ของพระพุทธศาสนาคือเราต้องตั้ง จุดมุ่งหมายให้ถูกเพราะว่าบ่อยครั้ง เลยที่ เห็นนักปฏิบัติหลายคน ตั้งจุดมุ่งหมายไปไม่ ตรงตามหลักพระพุทธศาสนาแล้วก็บอกว่าตัวเองทำไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้เป็นต้น เพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องจุดมุ่งหมายของพุทธศาสนาก็ต้องพูดถึงเรื่องทุกข์กับความพ้นทุกข์ บางทีบางคนก็ไปชอบ เจริญฌานบ้าง ทำตัวให้ตัวเองมีฤทธิ์ มีอิทธิฤทธิ์มีอภินิหารบ้างบางทีก็ทำได้บางทีก็ทำไม่ได้เพราะนั้นมันอยู่ที่ บุญเก่าก็ว่าได้หรือว่าความสามารถพิเศษ แต่ว่าความสามารถจริงๆ ต้องบอกว่าความสามารถจริงๆที่พระพุทธองค์ตรัสรู้นี่ก็คือเรื่องของทุกข์ที่พระพุทธองค์บอกว่ามนุษย์ทุกคนสามารถ พ้นทุกข์ได้ครับสิ่งที่ พระพุทธองค์ตรัสรู้มาเนี่ย ตรัสรู้เพื่อ ปุถุชนคนธรรมดานี่แหละครับแต่ว่าต้องอาศัยการฝึก ถึงจะ สู่จุดมุ่งหมายได้ แล้วก็มีจุดมุ่งหมายที่ ตรงไปตรงมาแท้จริง เราถึงบอกว่า ธรรมะนี่แหละครับเป็นเรื่องของความจริง เพราะว่าธรรมะก็คือธรรมชาติ ธรรมะก็คือความจริงของธรรมชาติที่ต้องเรียนรู้ นี่ก็คือ สิ่งที่ อาตมาอยากจะบอกในเช้าของวันนี้ ว่าเรื่องของบางทีเราก็พูดกันถึงเรื่องธรรมะธรรมะแต่ว่าเรา ก็ไปเข้าใจแคบๆว่าธรรมะก็คือคำสอนแต่ว่าธรรมะจริงๆนั้นมัน ต้องรวมหมด ถึงทุกสิ่ง ทุกสิ่งที่เป็นธรรมชาตินี่แหละครับธรรมะเราต้องมองให้กว้างขึ้นไป เราถึงจะเข้าใจ บางที เราไปเข้าใจความหมายของธรรมะก็แค่คำสั่งสอน ก็อาจจะ ตรงแต่ว่าไม่ เป็นที่สุด ถ้าเราเข้าใจว่าธรรมะก็คือธรรมชาติ ธรรมะก็คือความจริงของธรรมชาติที่ทุกคนต้องเรียนรู้ แล้วก็ธรรมะก็คือ สิ่งที่ พระพุทธเจ้าหรือว่าพระพุทธศาสนา มุ่งตรงสู่ การเรียนรู้ความจริงของธรรมชาตินั่นเอง บางทีเราไปตั้งจุดมุ่งหมายผิด เราก็บางทีก็ไปเรียนรู้แค่คำสอนแต่ว่า ไม่รู้จริงว่าพุทธศาสนาต้องการอะไร จึงมีความผิดพลาดเกิดขึ้น ถ้าเรารู้ว่า สิ่งที่พระพุทธ องค์ต้องการก็คือการเรียนรู้ธรรมชาติธรรมชาติของกายใจตามความเป็นจริงนี่แหละครับคือสิ่งที่เราต้อง เรียนรู้ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ชาวพุทธ ต้องเรียนรู้ก็คือเรื่องของเหตุปัจจัย ทำไม เมื่อเรารู้ว่าเรื่องเหตุปัจจัยเป็นยังไง เราทำไมไม่ทำ ตามเหตุปัจจัยหรือว่าฝึกทำเหตุปัจจัย หรือว่าสร้างเหตุปัจจัยให้เกิดขึ้น นี่คือเรียกว่าการเรียนรู้เลยก็ว่าได้ ก็เรียนรู้เรื่องเหตุปัจจัยนี่แหละครับ ถึงบอกว่าวันนี้ธรรมะ ก็คือธรรมชาติคือความจริงของธรรมชาติ ก็ต้องพูดเรื่อยต่อไปถึงเรื่องของเหตุปัจจัย พุทธศาสนาย้ำ อยู่เรื่องนี้แหละครับที่อาตมาสังเกตเห็นก็คือเรื่องเหตุปัจจัย ไปสู่จุดมุ่งหมายที่ เป็นอะไร อะไรนั่นเอง เราอยากได้อะไรเราก็ควรจะสร้างเหตุปัจจัยนั้นๆนั่นเอง เราลองตั้งจุดมุ่งหมายสิครับว่าจุดมุ่งหมายเราคืออะไร จุดมุ่งหมายของเราก็คือ ความพ้นทุกข์ ความหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เครื่องหมักดองในจิตในสันดานเรานี่แหละครับแล้วก็ไปสู่จุดมุ่งหมายที่สูงสุดก็คือความหลุดพ้น จากกองทุกข์นั่นเอง แล้วทำไม เมื่อเรา อยากให้พ้นทุกข์เราก็ต้องสร้างเหตุแหละครับ สร้างเหตุปัจจัย เพื่อที่จะทำให้ พ้นทุกข์ เราต้องฝึกครับ ฝึก ฝึกฝึกฝึกตัวตนของเราหรือว่าฝึกตัว เรานี่แหละครับให้ตื่นรู้ให้เข้าใจธรรมชาติ แล้วก็ ฝึกสร้างเหตุเพื่อจะทำให้พ้นทุกข์ นั่นถึงจะเรียกว่า เป็นนักปฏิบัติที่แท้จริง เราต้องฝึกทำเหตุให้พ้นทุกข์ เราต้องสร้างเหตุและปัจจัยให้พ้นทุกข์ ไม่ใช่ว่าเราอยากได้สิ่งหนึ่ง แต่ไปทำอีกสิ่งหนึ่งฉะนั้นเราอยากได้อะไรก็สร้างเหตุ เอานั่นเอง คำนี้สำคัญครับ อยากได้อะไรก็สร้างเหตุ ไปถ้าเราอยาก ได้ความเสื่อม ความทุกข์ เราอยากได้ นรกอเวจีเราก็สร้าง เหตุปัจจัยเพื่อจะไปสู่ ความทุกข์ไปสู่ความเสื่อมไปสู่นรกอเวจี ถ้าเราอยากได้ความสุข อยากได้ความพ้นทุกข์ อยากได้สวรรค์เราก็ต้อง ฝึกเอาสร้างเหตุปัจจัยเพื่อจะไปสู่ภพภูมิที่ดีนั่นเอง เพราะว่าเราสามารถ เลือกได้ครับเลือกได้ก็ด้วยการฝึกตนนั่นแหละครับ อย่างกับเรื่องของการพ้นทุกข์เนี่ยเราก็ต้องดูรู้จัก อะไร ทุกข์ อะไรสุขก่อน ความทุกข์ก็คือความที่เรา ไม่สมอยาก ในสิ่งที่เราอยากนั่นเอง เราสุข ก็เพราะเราสมอยาก แต่ทั้งสุขและทุกข์ ก็ไม่จีรังยั่งยืน เราอย่าคิดว่า เราไปดิ้นรนฝนไฟหาความสุขกันนะครับเพราะว่าความสุขมันก็ยังไม่ จีรังยั่งยืนความสุขก็เป็นโลกธรรมมี อยู่ใต้อำนาจของความเปลี่ยนแปลงเช่นกัน ฉะนั้น ความไม่ทุกข์นี่แหละครับเป็นจุดมุ่งหมาย เมื่อเราไม่ได้สิ่งที่ ชอบใจพอใจ เราต้องฝึกตนเองให้รับได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นมีมาในชีวิตนี่แหละครับ ทั้งชอบใจและไม่ชอบใจชอบใจไม่เท่าไหร่หรอกครับ ไอ้ไม่ชอบใจเนี่ยทำอย่างไรทุกข์มันจะไม่เกิด คำนี้สำคัญครับเมื่อเราประสบพบเจอกับสิ่งที่ไม่ชอบใจ ไม่ได้ดังใจ ส่วนใหญ่จะทำให้เราเป็นทุกข์ แต่ว่าถ้าเราฝึก พัฒนา สติพัฒนาปัญญา เราจะ ทุกข์มันจะไม่เกิด ใช้คำนี้ถึงจะ ดีที่สุดแล้วก็ เข้าใจง่ายที่สุดตรงที่สุด คือเมื่อเราไม่ได้อะไรดังใจเราปรารถนาทุกข์มันไม่เกิด เราต้องรู้จักสร้างเหตุปัจจัยตรงนี้ครับว่าเมื่อเราไม่ได้สิ่งที่ถูกใจ เราไม่ได้อย่างที่ใจเราต้องการ แล้วทุกข์มันไม่เกิด ตรงนั้นเราอย่าเรียกว่าเป็นที่สุดของพุทธศาสนาคือพ้นทุกข์ที่แท้จริง คือทุกข์มันไม่เกิดครับไม่ว่าเรื่อง จะ เลวร้ายสักปานใด หรือว่าดีเลิศสักขนาดไหน ใจของเราก็ยังสามารถเป็น ปกติได้ เรียกว่าเราก็อยู่อย่างเป็นปกติโดยที่ทุกข์มันไม่เกิด ตรงนี้อาจจะเป็น จุดมุ่งหมายที่แท้จริงที่เรียกว่ามรรคผลนิพพานก็ได้ครับ วันนี้เห็นว่า ธรรมะตรงนี้ก็เรียกว่า ค่อนข้างว่าต้องใช้การพิจารณา ให้ละเอียดแยบคายแล้วก็ไต่ตองให้ดีสังเกตให้ดี สรุปว่าวันนี้ที่อยากจะบอกก็คือ คนเราต้องตั้งจุดมุ่งหมาย ในชีวิตไว้ว่าเราต้องการอะไร แล้วเราก็เดินไปให้ ถึง จุดมุ่งหมายของเราให้ได้ เราอย่าไปใช้ชีวิตแบบสเปะสปะไม่มีจุด มุ่งหมายอย่างน้อยๆเราก็มีสติ ไปสู่จุดมุ่งหมายที่เราต้องการให้ได้ แล้วก็ อยากจะสรุปว่า ธรรมะก็คือธรรมชาติธรรมะก็คือความจริงของธรรมชาติที่ต้องเรียนรู้ พระพุทธองค์ก็ทรงสอนเรื่องความจริงที่เราควรเรียนรู้ก็คือเรียนรู้เรื่องกายเรื่องใจเรานี้แหละครับ แล้วก็ อยากจะบอกเรื่องว่า ถ้าเราอยากได้อะไรก็สร้างเหตุปัจจัยเอา เรา ไป รอสิ่งดลบันดาล ไม่ได้หรอกครับ หรือว่าได้มันก็ต้องอยู่ที่คนอื่นแต่ว่าถ้าเรา อยากได้อะไรด้วยตัวเองเราต้องทำเองครับ ด้วยการสร้างเหตุปัจจัย อยากได้อะไรก็สร้างเหตุปัจจัยเอาเราไม่ต้องไป อ้อนวอนหรือว่าขอ สิ่ง ต่างๆจากคนอื่นเราต้องทำเองปฏิบัติเองครับ แม้แต่พระพุทธองค์พระอรหันต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เป็นเพียงผู้บอกทางเรา เราเท่านั้นที่ จะเป็นผู้ที่เดินทางไปเอง พระพุทธองค์พระอรหันต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นผู้ที่ชี้ทางบอกทางให้เราเดินถ้าเรา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ชี้ทางแล้วเราไม่เดินไปก็เหมือนเรา ซื้อยามาแล้วก็นั่งอ่านสลากว่าดีอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าเราไม่เคยทานยา ที่ เราเจ็บป่วยอยู่เราก็ไม่ สามารถจะหายได้ฉะนั้น พระพุทธองค์ก็ทรงชี้ทางให้เราแล้ว เมื่อเราซื้อยามาแล้ว รักษาโรคได้ เราก็ต้อง มีการ กินยาเข้าไป การที่มานั่งมองยาหรือว่ามานั่งเรียนรู้โดยไม่ปฏิบัติก็ไม่สามารถ ถึงซึ่งจุดมุ่งหมายของพระพุทธศาสนาคือการหลุดพ้นจากกองทุกข์ได้นั่นเอง เจริญพรวันนี้ขอฝากไว้นำไปพิจารณาเช้าๆก่อนที่จะสงกรานต์ก็เลยมี ธรรมะ มาฝากเพราะว่าช่วงสงกรานต์อาจจะไม่มีเวลามาอัดคลิปตรงนี้เจริญพรวันนี้ขอฝากไว้นำไปพิจารณานะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์กับผู้ที่สนใจใฝ่ในธรรม ผู้ที่ กำลังฝึกปฏิบัติธรรมก็แชร์ให้กับ เพื่อนผู้ปฏิบัติด้วยกันฟังอาจจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยเจริญพร